เรื่องราวร้อนฉ่าที่สะเทือนวงการบันเทิง หลังจากต่อสู้กันอย่างยาวนานเกือบ 4 ปี ศาลได้ตัดสินคดีที่ดาราสาว จั๊กจั่น อคัมย์สิริสุวรรณสุข เป็นโจทยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายจาก อาบี อดีตผู้จัดการส่วนตัวของเธอกรณีที่ อาบี ได้ใส่ความ เควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา สามีของจั๊กจั่นว่ามีโลกสองใบ การต่อสู้ในชั้นศาลสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 โดยศาลได้มีคำพิพากษาให้อาบีต้องชำระเงินค่าเสียหายให้กับจั๊กจั่นเป็นจำนวน 2 ล้านบาทเต็มจำนวนตามที่ฟ้องร้อง พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 5% นับตั้งแต่วันที่ยื่นฟ้องคดี ทนายนิด้าสรัญญาหวังสุขเจริญ ทนายความของจั๊กจั่นได้ออกมาโพสต์ยืนยันผลการตัดสิน พร้อมทั้งระบุว่าอาบีต้องจ่ายค่าเสียหายเต็มจำนวน ดอกเบี้ยและค่าทนายความอีก 80,000 บาท ประเด็นที่น่าสนใจ คดีนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาชื่อเสียง และเกียรติยศของบุคคล และผลกระทบที่เกิดจากการใส่ความผู้อื่น แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นี้ การตัดสินใจของศาลครั้งนี้ได้สร้างความเห็นอกเห็นใจให้กับจั๊กจั่นอย่างมาก และอาจเป็นบรรทัดฐานสำหรับคดีลักษณะเดียวกันในอนาคต คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการตัดสินของศาลยุติธรรมแล้ว หรือไม่คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย